นะอย่าแบ่งภาระนะต้องรับผิดชอบร่วมกันก่อนในเบื้องต้นอยากจะสร้างครอบครัวมุมิน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในหลักการของศาสนาอิสลามเขาบอกว่าหน้าที่ร่วมกันระหว่างสามีภรรยาเนี่ย ไอ้หุ้นชีวิตเนี่ย ขอโทษนะ ปรุงเปรอความสุขกันด้วยรักษาน้ำใจให้เกียรติกันหน่อย เรานี่อยากจะให้ภรรยาให้เกียรติเนี่ยให้เกียรติเขาก่อน ภรรยาก็อยากได้รับความไว้วางใจจากสามีนี่ไว้ใจเขาบ้าง ให้เกียรติเขาบ้าง อย่าดูแคลนน้ำใจซึ่งกันและกัน ฝ่ายหนึ่งเขาผิดพลาดต้องรีบอดทนแล้วให้อภัยทันที เพราะเขาคือหุ้นชีวิต แปลว่าถ้าไปด่าทอไปสร้างความเจ็บปวดร้าวฉานให้กับเขาเขาเจ็บเราต้องคิดว่าเราเจ็บ ใช่อย่างนั้นไหม ถ้าเราคิดว่าตรงนี้เราไม่มีอย่าคิดว่าสร้างครอบครัวแล้วเป็นครอบครัวมุมินเดี๋ยววันหน้าการสอบสวนของอัลลอฮ์ มันจะเป็นบารกาลอฮี อะไรบารกาลอฮีคูซอมะแปลว่าเป็นบุคคลที่เอาคืนกัน แล้วคนเอาคืนนะไม่ใช่ศัตรูนะแต่เป็นสามีเอาคืนภรรยาภรรยาก็อยู่เอาคืนสามีไอ้บังบอกบายบายซอกูเข้าสวรรค์ก่อนแล้วบัดเดินอย่างเร็วเลยเข้า เมียกระชากอยู่นี่แขนไปอย่างกับพี่มากขาเลยแหละมันเย่อเราออกมาจากประตูสวรรค์รู้เปล่าว่าประตูสวรรค์มี8บานประตูนรกมี7เอง แล้วสะพานซีรอตเนี่ยนบีเล่าให้เราฟังต้องเชื่อตามนั้น มันเล็กอดักกูมินัชชะรติ วะอะฮัดดุมินัสไซฟีเล็กกว่าเส้นผมผู้หญิง และมันคมกว่าใบมีดโกน คมกว่าดาบฟากานะมิสลามูซามันเหมือนใบมีดโกนเลยเราดูทางคมใบมีดโกน นั่นคือสะพานซีรอตแล้วกูจะเดินยังไงวะเนี่ย มันไม่ได้เดินด้วยเท้ามันเดินด้วยอามาลันด้วยความดี อามัล บานเนาะบานเนาะอามัลละอินชาอัลลอฮ์ ทำอามันให้แรงๆของไหนที่จะทำให้เราพุ่งวิ่งผ่านสะพานซีรอตัลมุสตะกีมเอาให้เยอะ นี่กูอุตส่าห์วิ่งอย่างเร็วแล้วพี่มากขามันเย่อออก หันไปดูเนี่ยนี่หะดีษนะ ผลปรากฏว่าเมียกู ไอ้นาคเย่อ แม่กูจะเข้าสวรรค์อยู่แล้วนะมันเย่อบารกาลอฮี นักเรียนปอนเนาะนะเวลาอ่านหนังสือไซรุซาลิกีนหรือจะอ่านเซียรุซาลิกีนไม่ว่ากันเล่มที่4ไปอ่านดู อิหม่ามกอซาลีได้บอกในหนังสือลูบาบเป็นหนังสือที่ ย่อหนังสืออิฮยาอุลูมิดดีนเอาไว้เนี่ยเขาจะบอกเรื่องนี้ไว้เลยว่าน่าเกลียดและน่ากลัวที่สุดก็คือคู่สามีภรรยา